ความร่วมมือ
ก็จะเป็น ก้าวแรกนะครับของการที่จะเอาทรัพย์ไปทำงานทั้งในมุมของธุรกิจและก็ทั้งในมุมของสังคม ในการแต่งงานกับ partner นะครับโดยเฉพาะ partner ที่เราเห็นแล้วล่ะว่ามีจริตในการทำธุรกิจแล้วก็พร้อมกับการดูแลสังคมเนี่ยคล้ายๆกับสิ่งที่เป็น DNA ของ BAM เอง V Beyond ก็มี DNA ที่ไม่ได้ต่างไปจาก BAM ในวันนี้เนี่ยถ้าเราจะให้ทรัพย์เนี่ยอยู่ใน portfolio เฉยๆเนี่ยมันคงไม่สามารถสร้างสังคมที่ดีงามได้วันนี้เราไม่ได้เน้นในเรื่องของการสร้างรายได้เพียงอย่างเดียวแต่เราเน้นในเรื่องของการที่จะให้สังคมมีทางเลือกในการเอาทรัพย์เนี่ยกลับไปทำให้มันมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอยู่ใน DNA แล้วก็อยู่ในตัว mandate ในการทำธุรกิจของ V Beyond ด้วยเช่นเดียวกันกับ BAM นะครับเรามีจำนวนทรัพย์มากกว่า 24,000 ชิ้นมี volume หรือว่ามีมูลค่าเนี่ยกว่า 74,000 ล้านบาทและในทุกๆปีอย่าลืมนะครับเราก็จะเติมน้ำเข้ามาใหม่ในทุกๆปีแต่แทนที่จะให้น้ำเนี่ยมันตกตะกอนอยู่ในตุ่มเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการที่เอาทรัพย์ไปทำงานทั้งในมุมของการสร้างรายได้อย่างมั่นคงนะครับ BAM ก็ต้องเติบโตอย่างต่อเนื่อง V Beyond ก็ต้องเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันแต่มันจะดีกว่าไหมถ้ามันสามารถที่จะเยียวยาสังคมที่ค่อนข้างเปราะบางโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อยหรือว่ากลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระสิ่งนี้ครับน่าจะเป็นก้าวแรกของบริษัททั้งสองบริษัทในการที่จะตอบโจทย์และคืนคุณค่ากลับสู่สังคมครับ
อันนี้แบมคาดหวังว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นยังไงในปีนี้ไหมคะ
ผลเรียกเก็บเนี่ยผมคิดว่าเรามั่นใจนะที่จะไปแตะตัวเลขตามที่เราเคยให้ข่าวไปเบื้องต้นนะครับก็คือกว่า 17,800 ล้านแต่มุมนี้มันเป็นมุมที่นอกเหนือจากรายได้เนี่ยมันสามารถที่จะระบายทรัพย์บางส่วนโดยเฉพาะทรัพย์ที่มีมูลค่าไม่เกิน3ล้านบาทซึ่งมุมนี้เนี่ย partner ผมคือดร.วอยน่าจะสามารถทำงานได้ดีกว่าสิ่งที่เรามีอยู่ใน portfolio ครับ
ทรัพย์ที่ไม่เกิน3 ล้านบาทมีเยอะมากน้อยแค่ไหนในพอร์ตเรา
ทรัพย์ที่ไม่เกินถ้าจำนวนชิ้นเนี่ยน่าจะมีอยู่กว่า 50% แต่ถ้าเป็นมูลค่าเนี่ยไม่น่าจะถึง 30% นะครับ
การจับมือร่วมกับธุรกิจอื่นๆหลังจากนี้ค่ะอันนี้เราคาดหวังว่าจะเข้ามาช่วยอะไรเราอีก
คือในมุมที่เป็นทรัพย์ที่เป็นทรัพย์สำเร็จแล้วนะครับตัวV Beyond น่าจะตอบโจทย์เรายังมีทรัพย์อีกกลุ่มหนึ่งเมื่อกี้ดร.วอยก็ได้ mention ไปบ้างแล้วคือที่ดินเปล่าที่ดินเปล่าก็จะมีการแต่งงานนะครับกับบริษัทที่น่าจะเอาทรัพย์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้รวมถึงการที่จะมี partner เข้ามาบริหารทรัพย์โดยเฉพาะพวกอาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่นะครับก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็น อาคารที่เป็น office building สิ่งเหล่านี้ครับเมื่อกี้เราได้ mention ละหลาย ๆ ครั้งที่เป็น residential area อาจจะระบายได้ง่าย แต่ส่วนที่เป็นทรัพย์ในมุมของพื้นที่เช่าสำนักงานเนี่ยเราอาจจะต้องมี partner อันนั้นน่าจะเป็น chapter ถัดไปจากนี้ครับ
ขอเรียนถามย้ำนิดนึงนะคะที่บอกว่าภายใน1 เดือนภายใน1 ปีนี้ต้องบริหารสินทรัพย์ให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวทาง Beyond จะรับ Beyond จะรับ
ก็มันไม่ได้เป็นมุมที่จะต้องบังคับเป็นเงื่อนตายแบบนั้น อย่างเมื่อกี้ที่ได้นำเรียนนะครับทรัพย์ที่ระบายได้ง่ายเนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้เราเป็น business partner เนาะในเทอมที่อยู่ในตลาดในลักษณะ MOU คล้ายๆกัน อันนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรก มี MOU ลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้ว แต่ในมุมที่เราได้ mention term แรกคือ6+3+3 เนี่ยอันนี้คือทรัพย์สินที่ระบายได้ง่าย แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินที่ระบายได้ยากขึ้นไปกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็น9+3+3 ครับ
ว่าตั้งเป้าเฟสแรก
ครับ โครงการนี้ครับต้อง
อันนั้นจะเป็นอีก business model หนึ่งอันนี้จะเป็นราคาที่เราพึงพอใจในการที่จะพูดง่ายๆมันเหมือนกับเป็นสินสอดเราพอใจในกอง มูลค่าทรัพย์ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นความสามารถของเจ้าสาวที่จะสามารถที่จะไป turn ให้มันมี margin แต่เราก็อาจจะคุยกันบอกว่า margin ไม่ต้องเป็น margin ที่มันหนักหนาสาหัสเกินไป เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเราโฟกัสคนที่รายได้ค่อนข้างปานกลางถึงต่ำเนาะเพราะฉะนั้นในมุมของกำไรหรือรายได้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นมุมที่มี good governance อยู่ในตัวมันเอง แต่ถ้าเกิดจะเป็นอีก business model หนึ่งเนี่ยคือในเรื่องของการที่ใช้ที่แล้วไปสร้างเป็นอสังหาริมทรัพย์ตัวใหม่ อันนั้นเนี่ยจะมีทั้งในมุมของมูลค่าที่แล้วก็มีมุมของการแบ่งรายได้เมื่อขายได้ปลายทางด้วยครับคนละโมเดล
ประเด็นการเมืองในประเทศตอนนี้ครับผมมีผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจหรือว่าตลาดบ้านบ้างไหมครับ
ผมว่าในมุมที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยค่อนข้าง resilient เนาะก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนไทยยังออกมาทานข้าว คนไทยยังมีความรู้สึกว่าอยากจะต้องสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว แล้วในมุมของการมีบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยมันเป็นมุมที่ถ้าเราใช้คำว่า resilient มันคือการลงทุนที่ถูกที่ถูกทาง เพราะว่ามันสร้างหลักฐานที่เป็นเหมือนกับฐานรากของการเติบโตในชีวิตของทุกๆคน ผมก็ยังมองว่าในมุมนี้เนี่ยอสังหาไทยยัง resilient อยู่ครับ
เรื่องของกำลังซื้อ ในภาวะ
กำลังซื้อก็เหมือนกับที่ดร.วอยบอก ถ้าเกิดบอกว่าจะต้องเอา สมุดพกของตัวเองแล้วไปยื่นแบงก์เนี่ยคำว่ากำลัง ตอนนี้มันไม่น่าจะมีกำลังมากพอที่จะสร้างวงเงินสินเชื่อได้ แต่ถ้าเกิดเราทำบ้านให้อยู่ในมุมที่เขาสามารถเอื้อมถึง สามารถผ่อนปรนเทอมของการผ่อนสินเชื่อได้ สามารถบริหารจัดการในมุมของการได้ตัว LTV ที่ผ่อนปลนแล้วจากแบงก์ชาติ การเติมมูลค่าของสินเชื่อมากกว่าราคา collateral ไปอีกประมาณ 10% ก็คือเป็น 110% เนี่ย ผมว่ามันเป็นสังคมที่สามารถสร้างความงดงาม คือตัวธนาคารก็ได้ลูกค้าชั้นดี เพราะว่าเขาตั้งใจ บ้านเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นด่านสุดท้ายที่จะทำให้เสียเนาะในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในมุมนี้เนี่ยดร.วอยคิดถูกแล้วล่ะในการที่จะเอาบ้านไปสร้างตัว แล้วก็สามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคนไทยได้
ครับขอบพระคุณมากเลยครับ ในคำถามเรื่องของการกำลังซื้อเนี่ยผมคิดว่าเป็นเวลาสำคัญมากๆในเวลานี้ถึงจะเป็นช่วงเวลาแห่งเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยแต่ผมมองว่าบ้านยังเป็นปัจจัยสี่สำคัญที่เราเป็นมนุษย์ทุกคนนะครับต้องมีบ้านที่อาศัยอยู่เราเคยผ่านจุดในที่เราจะต้องหาบ้านแล้วก็มันมีความยากลำบากมากๆในการจะมีบ้านหลังนึงสมัยก่อนเนี่ยต้องมีเงินมากๆหรือเป็นคนรวยหรือพอมีเงินมีฐานะถึงจะซื้อบ้านได้ใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมอยากผลักดันให้ทุกคนเนี่ยมีบ้านอยู่นะครับสร้างฐานรากที่มั่นคงเนื่องจากอสังหาริมทรัพย์เนี่ยใน stage นี้ยังเป็น stage ที่พี่น้องคนไทยยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับถ้าเราเข้าสู่ยุคที่เป็นต่างประเทศอย่างเช่นลอนดอนอังกฤษเนี่ยครับไม่สามารถเช่าซื้อได้เลยนะครับเป็นเช่าซื้อเป็นเช่าหมดเลยเพราะว่าราคามันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกันที่รายได้ เรายังเป็นติดกับดักรายได้ปานกลางอยู่เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำให้พี่น้องอีกหลายคนเนี่ยมีบ้านอยู่ได้นะครับเวลานี้เป็นเวลาที่เราอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยหาบ้านอยู่นะครับแล้วก็ซื้อบ้านสักหนึ่งหลังไว้ในราคาที่เราจับต้องได้และที่สำคัญที่ต้องไม่เป็นการสร้างภาระจนเกินไปนะครับที่ทำให้เป็นบ้านที่ดีที่สุดของเราได้นะครับก็เลยอยากจะผลักดันให้แม้ว่าจะมีรายได้น้อยเนี่ยโครงการนี้จะเปิดขึ้นมาเพื่อทำให้ทุกคนที่มีรายได้น้อยหรือมีรายได้ปานกลางเนี่ยซื้อได้เข้าถึงได้นะครับถ้าไม่ใช้โอกาสนี้โอกาสหน้ายากแล้วนะครับ